สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟาย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมารับชม การเปิดราคานะครับอยู่ที่ฟาร์มของเสี่ยต่อนะครับต่อควายไทยนะครับ เดี๋ยวจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต่อควายไทยอนุรักษ์พัฒนาควายไทยนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับ <coughs> เป็นฟาร์ม ใหญ่มากนะครับ วันนี้จะมีเปิดราคานะครับ ฟาร์มนี้มีควายอยู่ทั้งหมดห้าสิบตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปฟังราคานะครับเป็นควายงามควาย ที่มีสายเลือดดีนะครับมีเกรด พอสมควรนะครับ <coughs> เสี่ยต่อกับเสี่ยพืชก็ยืนอยู่นี่แหละ อ้าวสวัสดีครับผมเสี่ยต่อ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ได้ข่าวว่าจะมีเปิดราคาให้ท่านผู้ชมฟังใช่ไหมครับ
ก็มีอยู่มีสองตัวครับที่เปิด
มีสองตัวเนาะ
ครับ
อ่าไหนพาชมหน่อยครับตัวไหนบ้างครับ
นี่ครับ
อ๋อสองตัวนี้นะเป็นเป็นเป็นเพศเป็นเพศเมียทั้งคู่เนาะ
เพศเมียทั้งคู่ครับ
อืมแล้วแล้วแล้วตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนครับ
มีชื่อไหมตัวนี้
ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมลืม
อืม
<laughs> จำจันน้องจำจัน
ชื่อน้องจำจัน
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดเดือนครับตัวเนี้ย
สิบเอ็ดเดือนเนาะแล้วแล้วแล้วตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้ไม่ได้ตั้งนะครับ ยังไม่ได้ตั้ง
อ๋อยังไม่ได้ตั้งชื่ออ่า
ครับ
อ่าตั้งเลยไหม เพราะว่าเผื่อท่านผู้ชมได้โทรมาถามเอาชื่อแม่นั้นนะแม่นี้นะอะไรเนี่ย
ตั้งเลยก็ตั้งเลยก็ได้
เอาแม่ดาวดีกว่า
เอาแม่ดาวไม่ได้ครับแม่ดาวไม่ได้
อ่า ไม่ได้ใช่ไหม
เอาชื่ออะไรก็ได้
<laughs>
มันมันมันอยู่คู่กันเนี่ยครับ
อ๋อจำจันอันนี้
แม่งามแม่งามแม่งาม
อ่ะแม่งามฮะแม่งามฮะอันนี้ชื่อแม่งามนะครับมีชื่อแล้วครับอันนี้ชื่อน้องจำจันนะครับ
นะ ใช่ ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
ตัวนี้สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนเป็นเพศเมียนะครับ
ตัวนี้
เหล่ากอยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกลุงเพชรครับ
ตัวนี้ลูกสาวลุงเพชรนะครับ
ลูกสาวลุงเพชรครับ
ทับหลอด
หลอดผสมผสมเทียมครับ
อ๋อมีหลอดมีใบด้วย
มีหลอดมีใบครบหมด
ครับครับเป็นลูกสาว
แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้ผสมจริงครับ
ตัวนี้ผสมจริงลูก
ตัวนี้พ่อเขาเป็นหลานเจ้าโชคกำนันโป๊ตครับ
เป็นหลานเจ้าโชคของกำนันโป๊ดนะครับ
ใช่ครับ ตัวพ่อเขา
อืมพ่อเขาเป็นหลานเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็มีศักดิ์เป็นเหลน
ใช่ครับ
อ่าโอเคนี่อันนี้อันนี้มีศักดิ์เป็นเหลนของเจ้าโชคนะครับของกำนันโป๊ด
ใช่
ส่วนสูงนี่
ส่วนสูงผมก็ไม่แน่ใจไม่ไม่ไม่ได้วัดเดี๋ยวเช็คเอามาดูอะไรครับ ตัวนี้สิบเอ็ดเดือน จานโลมา เออ มาลูกมา
อ่าออกมาลูกมาออกมาเร็ว
เดี๋ยว ออกมาเลย ออกมาเลย มา ช่วยได้ช่วยเลย
<laughs>
มาสิครับ
อ่ามาลูกมาออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาโชว์ตัวหน่อย
เออ เออ
อืม
ออกมาแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรครับเขาเขาไม่มาเราก็เข้าไปหาเขาเออ
หัวหน่อย
น้องจำจันเนี่ยอ่าเสียต่อจะบอกราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ให้มาดูตัวจริงก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวราคา
เอออันนี้อันนี้ยังไม่
ใช่ให้โทรมาคุยกันเลย
ยังไม่บอกออกสื่อเนาะ
ใช่ครับ
บอกว่าเปิดสองตัวนี้นะครับแต่ราคายังไม่บอกออกสื่อนะครับ
ครับ เข้ามาดูหรือโทรมาคุยก่อนก็ได้ครับ
ให้ อืมให้โทรมาคุยกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็ กะส่วนสูงถูกไหมประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ไหม
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณเอาประมาณสักร้อย
ประมาณร้อย
สามสิบสองน่าจะได้
ใช่
ผมว่านะ
ครับประมาณนั้นครับ
อืมอายุก็
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนตัวนี้
สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนนะครับ โอ้โหลูกรุ่งเพชรนะครับแม่เนี้ย แม่นี้หลาน หลานเจ้าโชคโอ้ยเหลนเหลนเป็นชั้นเหลนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ พ่อเขาเป็นหลาน
อืมพ่อเขาเป็นหลานนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ยังไม่ค่อยสมมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ
อืม เป็นเพศเมียทั้งคู่นะครับ
เพศเมียทั้งคู่ครับ
แม่เขาก็อยู่ในฟาร์มนี่เนาะ
ผมซื้อมาครับคู่เนี้ย คู่นี้ผมนำเข้ามา
อ๋อ นำเข้ามาอยู่นี่มานานยังครับเนี่ย
ไม่นานครับไม่นานเท่าไหร่อะ คู่นี้นำเข้ามา
อัตลักษณ์
ครบครับผิวเนื้อหนังดีครับคู่เนี้ย
แข้งขาดีครับสวยดี
ขาดียาว
นี่ ตัวนี้โอ้โห อ่องชัดเจนดีครับแม่นี้ เจ้าน้องจำจันเนี่ย
อายุเพิ่งสิบเอ็ดเดือนครับ
น้องจำจันสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ตัวนี้
น้อง
น้องงาม
น้องงามนี่
สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนนะครับปีครึ่งแล้ว เออไม่ใช่เนาะ
ยังไม่ยังไม่ถึงปีครึ่ง
สิบ ปีสี่เดือน
ครับ
นะครับ ปีสี่เดือน ลูกสาวรุ่งเพชรนะครับอันนี้มีหลอดมีใบ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นหลาเป็นเหลนของเจ้าโชคของกำนันโป๊ดนะครับ
เจ้าโชคครับ
สายเลือดนี่ ชัดเจนนะครับ สนใจยังไงก็โทรเข้ามาพูดคุยกับเสี่ยต่อนะครับอ้าวขอย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดเก้าครับห้าหกแปดแปดห้าสามศูนย์ครับ
ครับผม ลงมาเดินมาทางนี้แล้ว
เชื่องครับ
<laughs>
กระดูกโครงสร้างดีผิวพรรณดีครับ
มาลูกมาเดินเดินออกไปทางนู้นแล้วมามามาเดินไปไปไป
มาลูกมา มาลูกมา
ไป เออให้ดูข้างหลังหน่อย เดี๋ยวขอดูข้างหลังตัวนี้ครับ
ตัวนี้โคนหางสวย
คนหางใหญ่ครับคนหาง
โคนหางสวยมากครับตัวนี้
สวยมากเลยคนนะ ยาวครับแม่นี่ยาว โอเคครับท่านผู้ชมครับ นี่คือน้องแจ่มจันทร์นะครับ นี่คือน้อง น้องงามนะครับ อายุสิบเอ็ดเดือนนี้อายุสิบ
สิบหกเดือน
สิบหกเดือนนะครับ อ่าสนใจยังไงก็โทรเข้ามาหาเสี่ยต่อนะครับเปิดแล้วครับเปิดราคานะครับแต่ว่ายังไม่บอกออกสื่อนะครับราคา <coughs> แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะนะครับในฟาร์มนี้ห้าสิบตัวอยู่ข้างนอก
อยู่นอกสี่สิบ
สี่สิบตัว อยู่ในอยู่ข้างในนี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ <coughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ตัวนี้ลูกเจ้าทองครับ
ไหนไหน
แม่นี้ครับ
ทองตีนโตนะ
ใช่ครับ
โอ้โหแม่นี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชม เป็นเป็นลูกของทองตีนโตนะครับ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สามปีครับ
สามปีนะครับโอ้โหสูงนี่ ส่วนสูงนะครับ น่าจะได้ร้อยสี่สิบห้าอัพแน่นอนนะครับผมว่านะ
ตัวนี้ได้ร้อยห้าสิบห้าได้ครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้โหร้อยห้าสิบห้าครับตอนนี้ครับอายุสามปี ผมกะผิด <laughs> เป็นลูกสาวทองตีนโตนะครับ
ใช่ครับได้มาจากกำนันโป๊ตครับตัวนี้
อืม เดี๋ยวนะ นี่ ตอนนี้ท้องอยู่ไหม
ท้องอยู่ครับใกล้คลอดครับเนี่ย
แล้วแล้วพ่อในท้องลูกลูกตัวไหนครับ
เจ้าเพชรครับ
ลูกเพชร
ลูกท้องเจ้าเพชร
อ่าลูกเจ้าเพชรประจำฟาร์มนี่แหละครับ
ครับ
ลืมไป เจ้าเพชรนี่คุมทั้งหมดเลยนะครับ
ใกล้คลอดรอคลอดอยู่ครับ
ที่หลังเป็นอย่างเงี้ยก็คือท้องอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ผมได้ยินว่าควายอุ้มท้องเนี่ยหลังจะแอ่น พอคลอดออกมาแล้วก็จะขึ้นตรงเหมือนกันเพราะเสี่ยพืชบอกแล้วว่าเวลานั้นก็จะขึ้นตรงเหมือนเดิม
เป็นบางตัวครับ เป็นบางตัวครับอย่างอย่างนี้มันก็มันเหมือนว่ามันแอ่นมาตั้งแต่เล็กแล้วตั้งแต่แรกแล้ว
เป็นบางตัวไหม อ๋อ ลูกสาวทองตีนโตนะครับอายุสามขวบลูกลูกตัวแรก
ใช่ครับลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกนะครับ
หอยสาวครับลูกตัวแรกครับ
อืม ชื่ออะไรนะเนี่ย
ชื่อแม่ทองครับ
ชื่อแม่ทองนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ชื่อ
ตัวนี้ชื่อ ไม่ได้ตั้ง
เออ เอาละครับ
ปุยฝ้ายชื่อปุยฝ้ายครับ
อืมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อ่าฝ่าย channel ชัยมงคลครับ ขอบคุณที่ชมคลิปขอบคุณที่ อ่า ทุกๆคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ